อาค่ะกลับมาในช่วงนี้นะคะย้ำกับคุณผู้ชมเกี่ยวกับประเด็นหัวข้อ
ค่ะ อืม
เอส เอ็ม เอส ของเราก่อนนะคะถามคุณผู้ชมค่ะว่าคุณอยากจะบอกอะไรกับผู้หญิงคิดเป็นบ้างนะคะพิมพ์
ค่ะ
บี พี ตัวใหญ่ค่ะเว้นวรรคแล้วตามด้วยคำตอบของคุณนะคะส่งมาที่ สี่แปดเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง ค่ะ
ค่ะ คุณผู้ชมที่ร่วมตอบคำถามนะคะ ร่วมสนุกกับทางรายการนะคะ ลุ้นค่ะ ที่จะได้รับนะคะของรางวัลจาก บี เอส ซี ไปท่านละ หนึ่ง รางวัลนะคะอืมเพียงตอบคำถามในแต่ละวันเท่านั้นเองนะคะวันศุกร์ก็จะได้ทราบว่า
อืมใช่แล้ว อา ค่ะ
สาม ท่านผู้โชคดีที่ร่วมสนุกตอบคำถามกับเราเนี่ยจะเป็นใครนะคะ
ค่ะ แต่ถ้าไม่อยากจะพิมพ์กันด้วยตัวหนังสือกลิ้งกลางหาเลยอา
อืมไม่อยากรอ ค่ะ
มาคุยกับจีก็ได้นะตั้งแต่มาทำยังไม่เคยได้ยินเสียงคุณผู้ชมเลยนี่
โอ้ เนาะ ได้ ได้เห็นได้อ่านแต่ เอส เอ็ม เอส เนาะ ที่เรามาเมากัน
ค่ะใช่
โอ้ ผู้ชมตอบมาแบบนั้นแบบนี้นะคะ
เนาะ ใช่
แต่ว่าเราอยากได้ยินเสียงคุณนะคะ ก็สามารถโทรมาได้นะคะ
ค่ะ
ที่ ศูนย์สองเก้าสามหกสามสองศูนย์สี่ และ ศูนย์สองเก้าสามหกสองศูนย์หกหก บางทีเนี่ยอาจจะมีปัญหา
ค่ะ
โอ้ย สิวไม่หายสักทีอย่างเงี้ยอยากให้เราช่วยหาข้อมูลให้
เออ ใช
เพราะบางทีเนี่ยคุณผู้ชมบางคนเนี่ยอาจจะเลี้ยงลูกอยู่บ้านแล้วไม่มีแบบโอ้ไม่มีเวลาเล่นคอมหาข้อมูลไม่มีอะไรเงี้ย
่ ค่ะ เนาะ อืม
ก็โทรศัพท์มาฝากไว้กับเรา
ถูกต้อง กลิ้งกลางมาเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเลย <chuckles> ค่ะ
เดี๋ยวเราหาข้อมูลให้นะคะอ่า ละมีปัญหาอะไรก็
อา ถูกต้องยัง
ถามมาเลยแต่งตัวแบบนี้ยังบกพร่องรูปร่างตรงนั้นตรงนี้เนี่ย
อืม
เราก็ยังมีกูรูอีกคนนึงคือพี่จุ๊บแจง
ต้องค่ะ
ที่จะแบบว่าคอยแบบว่าดูว่าจะแต่งต้องแต่งตัวอย่างไรอ๋อใช่
เนาะแฟชั่น in trend อัปเดตตลอดเวลานะคะ <chuckles>
นะคะอ่า
อาแต่ว่าช่วงนี้ค่ะมีอันตรายมาฝากกันนะคะเกี่ยวกับอาหารปนเปื้อนที่เราพบในอาหารที่เขาใช้ไหว้เจ้าในวันตรุษจีนกันนี่แหละ
อืม ค่ะ อ่า
หลายๆคนนะคะช่วงเทศกาลตรุษจีนนี่นะก็จะไปหาซื้ออาหารผลไม้ต่างๆนั้นมาเพื่อไหว้เจ้านั่นเองพอเสร็จแล้วสิ่งที่จะทำกันต่อมาก็คือเอามารับประทานกันเองนะคะแต่วันนี้เป็นผลต่อเนื่องก็คือว่าถ้าเกิดว่าคุณเลือกอาหารที่ไม่ดีนะคะเวลาที่คุณไหว้เจ้าเสร็จแล้วคุณเอามารับประทานเนี่ยมันก็จะเกิดผลกับตัวคุณด้วย
ค่ะ อืม ใช่ ค่ะ อื
นะก็เลยมีเป็นสารอันตรายค่ะห้าชนิดที่อย.เขามักจะตรวจพบนะคะแล้วก็นำมาบอกให้ระมัดระวังกันเป็นพิเศษในช่วงนี้ก็คืออย่างแรกเลยค่ะฟอร์มาลินนั่นเองฟอร์มาลินนี่นะคะจะพบในอาหารทะเลค่ะผักแล้วก็ผลไม้นะคะส่งผลต่อตับไตหัวใจสมองนะคะถ้าเกิดว่าคุณทานในปริมาณรับไปในปริมาณที่มากๆนะคะก็จะทำให้เหมือนเสียชีวิตได้ในที่สุดอืมนะ
ม ค่ะ โอ้ ฟอร์มาลีน
ไม่ใช่แบบว่ารับฟอร์มาลินมากๆแล้วจะไม่เน่านะ <chuckles> จะยังสาวอะไรแบบนี้
อยากเป็นอมตะไม่ได้นะคะ
ใช่นะคะก็เลือกกันนิดนึงนะต่อมาค่ะคือสารบอแรกนั่นเองค่ะอันนี้ก็จะพบในลูกชิ้นนะในตังกวยแฉะค่ะขนมอี้ตังกวยแฉะก็คือเหมือนขนมฟักแห้ง
ค่ะ อืม ค่ะ
ขนมอี้ก็เป็นพวก
ไอชิ้นขาวๆที่อยู่บนยอดสุดนั้นใช่ไหมอืม
ถูกต้องอ่าขนมอี้ก็พวกสีชมพูสีอะไรที่เป็นถั่วๆเนี่ยนะคะก็จะทำให้เกิดอ่าเหมือนพิษเฉียบพลันค่ะอาเจียนท้องเสียนะคะหน้ามืดรวมถึงหมดสติแล้วก็เสียชีวิตได้ในที่สุดด้วยถ้ารุนแรงนะคะ
ค่ะ อืม โอ้ มันเป็นพิษอะเนาะอืม
ถูกต้องบอแรกนี่ไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะบอแรกเอ่อ
ใช่
ฟอร์มาลีนอะไรอย่างงี้นะฟอร์ฟอร์มาลีนนี่ยิ่งแบบว่าหนักเลยนะ
อืม ฟอร์มาลินนี่ก็ไม่ไหวนะ
ใช
คิดถึงลองคิดแบบในแง่โหดร้ายเขาเอาไว้ฉีดศพไงเออไม่ให้เน่าให้เสีย
่ เออฉีดศพใช่ เขาก็จะมาฉีดพวกอาหารทะเลให้มันสดอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างงี้
อืมถ้าได้รับเกินไปก็อาจจะตายได้อืม
อืมถูกต้องค่ะ ต่อมาค่ะสารกันรานั่นเองนะคะอันนี้ก็จะอยู่ในพวกผักดองผลไม้ดองต่างๆนะคะอันนี้เนี่ยจะส่งผลก็คือจะทำลายเยื่อบุกระเพาะอาหารแล้วก็ลำไส้ของเรานั่นเองค่ะ
ค่ะ อืมมันมีกรดสูง
อ่า ถูกต้องค่ะต่อมาค่ะสารฟอกขาวค่ะอันนี้ก็จะพบในถั่วงอกเต้าหู้หน่อไม้จีนรวมถึงเส้นพวกเส้นก๋วยเตี๋ยวอะไรแบบนี้
อ๋อ
เทศกาลตรุษจีนก็จะก็อาหารพวกนี้จะค่อนข้างเยอะนะผัดหมี่ผัดถั่วงอกผัดเต้าหู้อะไรแบบนี้นะคะอันนี้เนี่ยเขาบอกว่าถ้าได้รับไปมากๆนะคะก็จะเกิดอาการอักเสบบริเวณอวัยวะที่สัมผัสค่ะเช่นเริ่มตั้งแต่ปากเลยเราเข้าปากก่อนใช่ไหม
ใช่ใช่ อืม อ๋อหลอดอาหาร
เออหลอดเออหลอดหลอดหลอดอาหาร
หลอดอาหารอืม
<laughs> กระเพาะอาหารค่ะอันนี้ก็จะทำให้เหมือนได้รับผลกระทบนะคะแล้วก็ร้ายแรงอย่างเช่นอาเจียนแล้วก็เสียชีวิตได้ในที่สุดเช่นเดียวกันนะคะสุดท้ายค่ะสารที่จะนำมาบอกกันนี้ให้ระมัดระวังก็คือสารฆ่าแมลงนั่นเองยาฆ่าแมลง
<laughs> ค่ะ อืม อืม อ๋อยาฆ่าแมลง
ถูกต้องค่ะก็จะพบในพวกผักสดพวกผลไม้สดเขาฉีดไว้เพื่อให้มันสดนั่นแหละไม่มีแมลงไปแบบกัดไป
อืม ใช่ ให้ดูสวยอืม
ใช่ก็อย่างที่เขาบอกคือถ้าเลือกผลถ้าเลือกผักเนี่ยนะให้มันมีรูสักนิดนึง
ค่ะ ใช
รูเพื่อที่แบบว่าเอ้ยพวกหนอนพวกแมลงยังทานได้เลยใช่ไหม
่ ค่ะ
ค่ะเออเราก็ต้องรับประทานได้เช่นเดียวกันนะคะอันนี้ถ้าเราได้รับไปเยอะๆค่ะจะเกิดการหายใจติดขัดนะคะหมดสติรวมถึงอาจจะทำให้เสียชีวิตได้เช่นเดียวกัน
อืม ค่ะ
ห้าอย่างนะเสียชีวิตได้หมดเลยนะคะถ้าได้รับในปริมาณมากๆนะคะก็เลยเตือนกันไว้ค่ะอันนี้เป็นคำเตือนจากอย.นะคะเพื่อความปลอดภัยของคุณผู้ชมค่ะแนะนำในการเลือกซื้ออาหารต่างๆนะคะไม่รวมถึงเทศกาลตรุษจีนและรวมถึงทุกๆอย่างเลยนะคะ
อืมใช่ อืม
ทุกๆโอกาสที่คุณจะได้เลือกซื้อเลยเนี่ยก็คือถ้าเป็นอาหารสดนะคะก็ต้องอยู่ในสภาพที่ปกติเนื้อแน่นไม่ลุ่ยจับแล้วไม่นิ่มเละจนเกินไปถูกต้องค่ะรวมถึงสีก็ต้องไม่แบบว่าโอ้โหสีโอเวอร์จนเกินไปอย่างเช่นเนื้อหมูเนี้ยก็แดงแดงอันนี้ก็ไม่ปลอดภัย
อืม ดูสดใหม่ อืม เออเนาะ ค่ะ อุ้ยแดงมันมันก็ไม่ธรรมชาติอืม
ถูกต้องค่ะรวมถึงถ้าเป็นเทศกาลอย่างตรุษจีนที่ผ่านมาพวกขนมเอ่อขนมเทียนขนมอะไรขนมถ้วยฟูอะไรต่างๆ
ค่ะ อืม น้ำเทียนถ้วยฟูปุยฝ้ายอู้สีชมพูชมพู
ถูกต้อง นะขนมฟูนี่อย่าไปเลือกที่ชมพูจัดอย่างนี้ก็ไม่ปลอดภัยนะคะ
ใช่เอาแบบสีธรรมดา
รวมถึงเอ่อเขาเรียกว่าภาชนะที่บรรจุด้วยก็ต้องไม่มีสีที่ตกเปื้อนลงมาบางทีเนี่ยเวลาเราแกะออกมา
ค่ะ เอามาเป็นห่อสีแดงเนาะอืม
อ้าว ถูกต้องสีแบบว่าไปตกใส่ขนมซะนี่อะไรก็อันตรายเหมือนกันนะคะ
ใช่ใช่ ค่ะ
นอกจากนั้นค่ะเวลาที่คุณไหว้เจ้าเสร็จเนี่ยนะคะก็จะเหมือนมีการ เอ่อเอามารับประทานกันอย่างที่บอกใช่ไหมก็จะลามาแล้วก็มาตั้งไว้อันนี้เนี่ยเขาบอกว่าอย่างเช่นเนื้อไก่เนื้อหมูอะไรต่างๆที่คุณไหว้เสร็จแล้วนะคะทิ้งไว้ยังได้มากสุดข้างนอกนะแค่สองชั่วโมงเท่านั้น
อืม ค่ะ อ๋อสองชั่วโมงอืม
อืมเพราะว่าหลังจากนั้นก็จะ รับประทานแล้วก็ไม่ค่อยจะดีแล้วแหละไม่ค่อยจะปลอดภัยแล้วนะคะทางที่ดีก็คือถ้าอยากจะเก็บรักษาให้ได้นานก็เอามาปรุงแต่งซะก่อนอย่างเช่นพวกไก่อะไรก็จะมีมาเป็นผัดมาคั่วอะไรก่อนนะคะหรือว่าถ้าเป็นสดๆก็เข้าตู้เย็นไปเลย
ใช่ใช่ อืม เขาก็เอามาคั่วใหม่อะไรเงี้ยอืม ใช่ใช่
นะอย่าเอามาตั้งไว้ข้างนอกเฉยๆบางทีเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเรา แมลงวัน แมลงหวี่ อะไรแบบนี้นะคะ
แมลงวันแมลงหวี่ควันธูปผงธูปมลภาวะทุกอย่างเลยเออ
ถูกต้อง ก็ ค่ะเชื้อโรคหนักเข้าไปอีก ไม่รวมถึงสารปนเปื้อนที่มากับสัตว์นั้นๆนะคะ
ใช่ อืม ค่ะ
อ่า ก็ฝากกันไว้แล้วกันค่ะ เป็นอาหาร เป็นสารพิษที่เราพบในอาหารบ่อยๆ แล้วก็นำมาฝากกัน
อืม
โดยเฉพาะช่วงนี้ช่วงตรุษจีนนี้นะคะ อาหารที่
ค่ะ
ไหว้เจ้าเสร็จแล้ว แล้วคุณนำมารับประทานเนี่ย ดูสักนิดนึงว่ายังสามารถรับประทานได้อยู่หรือเปล่า
ใช่ต้องดูสภาพมันนิดหนึ่งนะ
อืม บางคนที่เราบอกกันก็คือบางคนไหว้เยอะไง บางบ้านแบบว่าไหว้แบบว่าใหญ่งี้ของก็เหลือเยอะ
โอ้ใช่ อืม
ก็เลยแบบว่าเหมือนประหยัด <chuckles> ทานตลอด
ก็ตุนไว้เก็บไว้เรื่อยๆอืม
ถูกต้องบางอย่างก็ไม่สามารถเก็บได้นานขนาดนั้นนะคะคุณผู้ชมอืม
ใช่เอาไปแปรรูปลองทำอย่างอื่นเป็นแบบถนอมอาหารก็แล้วแต่คุณถ้าสามารถทำได้อ่านะคะ
ค่ะ อืมฝากกันไว้ค่ะ
ต่อไปนะคะเรื่องราวที่จะมาเตือนเนี่ยเกี่ยวกับเทคโนโลยีสักนิดหนึ่งนะคะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยคนเราเนี่ยใช้ชีวิตคลุกคลีกับเทคโนโลยีเยอะมากไม่ว่าจะเป็นทุกเพศทุกวัยนะคะเดี๋ยวนี้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเมื่อก่อนน่ะอาจจะใช้คอมพิวเตอร์ไม่เป็นแต่เดี๋ยวนี้เป็นแล้วนะ
ค่ะ อืม อา ใช่ เมื่อก่อนนี้คุณผู้ใหญ่นี่เปิดเครื่องยังเปิดไม่เป็นเลยนะ
เออให้ลูกสอน ใช่กดตรงไหนเออนั่นแหละนะคะเดี๋ยวนี้ใช้กันเป็นหมดแล้วนะคะแต่ว่าเรื่องภัยต่างๆที่จะมากับคอมพิวเตอร์
ดึงปลั๊กใช้วิธีดึงปลั๊กออก ค่ะ
ที่เราเคยเตือนไปกับมิจฉาชีพการซื้อของออนไลน์ต้องระมัดระวังอีกอย่างหนึ่งที่เป็นปัญหากวนใจมากคือไวรัสคอมพิวเตอร์
อืม เออ ใช่โดนขึ้นมาทีหนึ่งนี่แบบนะ
อืมเป็นอะไรที่ โอ้ยเครื่องจะหน่วงอืดทุกอย่างทำงานไม่เสถียรเลยนะคะ
ค่ะ อืมต้องล้างใหม่หมดเลย ลงโปรแกรมใหม่
ใช่แล้วเขามีการสำรวจด้วยว่าไวรัสคอมพิวเตอร์ต่างๆเหล่านี้มันก็จะมีแบบคนที่มันผลิตอะพวกไวรัสต่างๆเนี่ย
อืมๆๆค่ะ
แล้วตอนนี้เนี่ยเขาสำรวจมาว่าพวกที่เขาผลิตไวรัสเนี่ยเขามุ่งเน้นมาที่เด็กโดยเฉพาะ
อ๋อ
อืมเด็กอาจจะไม่ได้รับอันตรายอะไรจากไวรัสนี้เพราะมันทำลายคอมพิวเตอร์นะคะแต่ว่าเหมือนกับมันมาจากเด็กอะกับการที่
ค่ะ เป็นศูนย์กลางการทำอันตรายต่อคอมพิวเตอร์
ใช่เขาบอกว่าเด็กเนี่ยคือจุดอ่อนเลยก็เพราะว่าเวลาเด็กจะเล่นคอมพิวเตอร์เล่นอะไรเล่นเกม
ค่ะ เออ ใช่
เกมออนไลน์เกมแฟลชต่างๆแบบน่ารักน่ารักอะไรเงี้ยใช่นะคะเหล่าพวกที่ผลิตไวรัสเนี่ยแหละเขาบอกว่าเนี่ยเด็กอะเวลาคลิกไม่ค่อยคิด
เข้าเว็บไซต์ต่างๆ แบบนี้ อือๆๆใช
ก็คลิกคลิกคลิกไปเรื่อยเนี่ยแหละมันเป็นการที่ไวรัสของฉันเนี่ยจะเข้าไปทำลายเครื่องคุณแล้วขโมยข้อมูลซึ่งส่วนใหญ่เด็กๆก็จะเล่นคอมพิวเตอร์ของพ่อแม่ไง
่ ค่ะ อืม ถูกค่ะ
เออเวลาเข้าไวรัสเข้าเจาะข้อมูลก็เจาะข้อมูลพ่อแม่อะไรเงี้ยเออนะเขาบอกว่าตอนนี้นะคะเวลาจะให้ลูกเล่นคอมพิวเตอร์เนี่ยต้องระวังนิดนึงเพราะว่าพวก
อ๋อ
pop-up ที่มันเด้งขึ้นมาต่างๆเนี่ยมันล่อใจเด็ก
อืมๆ ตัวดีเลยนะอันนั้นน่ะ <chuckles>
เออใช่ตัวดีเลยนะพวกนั้นไวรัสเกือบทั้งนั้นนะคะก็ต้องดูด้วยเลยค่ะแล้วก็มีการสำรวจว่าเว็บไซต์นะคะสองเว็บไซต์ที่กล่าวอยู่ในข้อมูลนี้นะคะอย่างเช่น
ค่ะ
คิว อาร์ เค ดอท คอม นะคะแล้วก็ ฮิดเด้นนินจาเกมส์ ดอท คอม นั่นเองใครที่เข้าไปเล่นเนี่ยก็คือ
ค่ะ อืม
ลองเปลี่ยนเว็บดูเพราะว่าสองเว็บนี้เขาบอกว่ามีไวรัสอยู่เยอะมากพอสมควรแล้วมีคอมพิวเตอร์ถึง
ถูกต้อง
หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย เครื่องแล้วที่โดนไวรัสจากเว็บนี้ไปนะคะอืม
อืมก็
ยังไงก็ระวังไว้ด้วย
ระ ระมัดระวังกันหน่อยแล้วกันถูกต้องเพราะว่า
ใช่อืมคุณพ่อคุณแม่ก็นั่งดูเด็กๆเล่นไปด้วยว่าโอ้ตรงนี้อย่าคลิกปิดไปเลยอะไรอย่างงี้ก็ได้อย่าไปตอบรับก็จะช่วยได้
อืม ถูกต้องค่ะ หรือไม่ก็ หามาให้คุณน้อง ๆ เล่นเอง อย่าให้เขาหาเอง
อืม เอาเป็นแบบลงต่างหากไม่ต้องผ่านออนไลน์
ถูกต้องค่ะเออ
เพราะบางทีอาจจะเสี่ยงโดนขโมยข้อมูลได้
อืม นอกจากนั้นก็คอมพิวเตอร์เสียหายอีกต่างหากนะคะบางที
ใช่ต้องไปเสียเงินเสียทองเสียต้นทุนต่างๆอีก
เขาบอกว่า ไวรัสที่มาเนี่ยนะก็มาจากมาจากคนที่ผลิตตัวแก้ไวรัสใช่ไหม
อันนี้ไม่แน่ใจแต่เขาพูดก็พูดพูดต่อๆกันมาแบบนี้เออ
<laughs> เออใช่เหมือนกับว่าฉันทำมาฉันก็แก้ของฉันเองเพราะจะได้ขายได้ไงอะไรแบบนี้นะคะ
นะ ประมาณนั้นแต่จริงๆแล้วของที่บางทีผลิตมาเราซื้อมาเป็นกล่องหลายๆพันอย่างเงี้ย
อืมอืม
มันก็ต้องทำให้เราอัปเดตตลอดมันเสียต้นทุนเยอะยังไงป้องกันไว้ก่อนดีกว่าอืม
ถูกต้องค่ะ อืมอ่ะจบกัน่ไปเรื่องของคอมพิวเตอร์แล้วน้องๆนะคะขยับไวขึ้นมาอีกสักเยอะๆหน่อย
นะคะ อืม
<laughs> ต้องพูดแบบเยอะๆหน่อยเลยนะคะ
ค่ะ อันนี้ข้ามขั้นมาเลยใช่ไหม
ถูกต้องค่ะเป็นคุณคุณผู้หญิงวัยแปดสิบนี่
แปดสิบโอ
เยอะนะข้ามซะเยอะเลยนะคะ
้ เยอะมาก
ค่ะเขามีผลวิจัยมาค่ะถามคุณผู้ชายค่ะว่าคุณผู้ชายรู้ไหมถึงจะแปดสิบเดี๋ยวคุณผู้หญิงเขาก็ยังอยากจะกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอยู่
ค่ะ อื
อืมนะคะหลายๆคนแบบว่ามองข้ามไงบอกว่าคุณผู้ชายเนี่ยจะเป็นข้ออ้างว่าคุณผู้หญิงเวลาเข้าสู่วัยทองเนี่ยก็ไม่อยากจะมีเรื่องกุ๊กกิ๊กกันแล้ว
ม ค่ะ อ่า
ไม่อยากจะแสดงความรักอะไรกันแล้วก็เลยเป็นข้ออ้างที่จะไปหาเศษหาเลยข้างนอกเพราะคิดว่าอ้าวก็เธอก็เข้าวัยทองแล้วนี่เธอคงไม่มีอารมณ์แบบอย่างว่าหรอกอะไรแบบนี้นะคะก็เป็นข้ออ้างของเขาแหละที่แท้จริงนะก็เลยมีการทำผลวิจัยมาค่ะมีผลสำรวจก็คือเอาผู้หญิงเนี่ยจำนวนผู้หญิงที่มีอายุระหว่างอยู่ในราวแปดสิบเนี่ยนะคะประมาณแปดร้อยหกคนค่ะมาทำการวิจัยทำการสำรวจนั่นเองว่าเอ๊ะคุณยังมีแบบว่าความต้องการทั้งเรื่องนี้อยู่บ้างหรือเปล่านะคะ
อืม อืม ค่ะ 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 อืม ค่ะ
ปรากฏว่าในช่วงสี่สัปดาห์ค่ะก่อนที่จะมาทำแบบสอบถามเนี่ยนะคะ
อืม
มีผู้หญิงอยู่จำนวนมากเลยค่ะที่เขาบอกว่าครึ่งหนึ่งเลยนะคะของพวกเธอที่ยังคงมีกิจกรรมทางเพศอยู่ก็คือยังแบบกุ๊กกิ๊กกับคุณสามีอยู่นั่นเอง
อ๋อ แปดสิบ
ใช่แปดสิบขึ้นไปแล้วเนี่ยนะค่อนข้างจะ
อืม <chuckles> ค่ะ
ก็อย่างว่าพูดถึงแบบว่าถ้าเราพูดถึงเรื่องนี้เหมือนอายุเป็นแค่ตัวเลขไหมอย่างน้อยความรู้สึกความต้องการภายในมันก็ยังเหมือนเดิมอะ
เออ เพราะถึงยังไงอะเรื่องเรื่องเพศมันก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคู่ไงอืม
ถูกต้องอืมนะคะเขาบอกว่าถึงจะมีแรงขับทางเพศที่น้อยกว่านะคะก็ไม่ได้หมายความว่ากลุ่มตัวอย่างที่เรานำมาสำรวจเนี่ยนะจะมีความพึงพอใจลดลงตามนั้นเหมือนอายุยิ่งมากก็ก็ยังต้องการความต้องการในเรื่องนี้อยู่ถูกต้องก็อย่างที่บอกเหมือนเป็นเพียงอายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขไงเออ
ค่ะ อืม ก็ยังการเหมือนเดิมอืม คือบางทีเนี่ยเรากำหนดไปกันเองไง
ค่ะ
ว่าแบบโอ๊ยอายุมากขึ้นคงไม่มีเรี่ยวมีแรงหรอกอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆอาจจะไม่ใช่อย่างนั้น
อืม ใช่ ความอันนี้เขาระบุมานะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยผู้หญิงจะมีความพอใจทางเพศที่เพิ่มขึ้นตามอายุประมาณครึ่งหนึ่งของผู้หญิงอายุที่มากกว่าแปดสิบปีนะคะมีความพึงพอใจเรื่องเพศเสมอ
ค่ะ อืม
หลายๆคนก็อย่างที่บอกเมื่อช่วงแรกก็คือหลายๆคนคิดว่าเอ้ยแปดสิบแล้วเกินจะไว้ทองอีกใช่ไหมแบบแก่มากแล้วชรามากแล้ว
เออนั่นแหละ เอาวัยมาเป็นข้อจำกัดอืม
ถูกต้องบางทีเนี่ยเราไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องมีอะไรกันเสมอไปผู้หญิงอายุแปดสิบที่เขาไม่ได้มีความความต้องการในเอ่อไม่ใช่ความต้องการที่ถ้าเขาไม่ได้มีอะไรกันกับแฟนเนี่ยนะเขาก็อาจจะอยากอยากต้องการในเรื่องของการได้สัมผัสการได้กอดอ่าได้จับเนื้อต้องตัวกันสักนิดนึงหรือว่าการแสดงความรู้สึกว่าเอ้ยฉันยังรักเธออยู่นะเป็นการแบบว่าพูดจาหวานๆกันแค่นี้ก็พอแล้วอาจจะไม่ต้องถึงกับขนาดว่าโอ้โหจะต้องมีอะไรกัน
ค่ะ ค่ะ ความใกล้ชิดอืม อา ค่ะ เออกุ๊กกิ๊กที่ว่านี่ไม่ไม่จำเป็นต้องเป็นเพศสัมพันธ์อย่างเดียวอืม
ถูกต้องค่ะเป็นการแสดงความรักนั่นแหละบางทีแบบว่าแค่แบบว่าเอาง่ายๆแค่
ค่ะ
แค่นั่งโอบกันสักนิดนึงแค่กุมมือกันสักนิดนึงแค่นี้คุณผู้หญิงก็ยังต้องการอยู่
เออพูดจากันหวานๆดีๆอะไรอย่างเงี้ย่อืม
ใช เพราะว่าบางทีอายุเยอะๆไปแล้วเนี่ยแม้กระทั่งจับมือกันก็ไม่มีแล้วนะ
อ๋อใช
ต่างคนต่างอ่ยู่แล้วไงเพราะอยู่นานๆจนแบบว่าเป็นเพื่อนกันไปแล้วอะไรแบบนี้นะคะก็เลยนำมาฝากกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่ามองข้ามนะคุณผู้หญิงเขาก็ไม่ได้แบบว่าโอ้โหอายุแบบว่าเยอะแล้วจะตายด้านจะแบบว่าความรู้สึกไม่ต้องการอะไรแบบนี้
อืม ค่ะ ใช่ อืม เราบอกก็หาข้ออ้างไปหาอีหนงอีหนูอะไรอย่างเงี้ยเออเนาะ
ถูกต้องค่ะอ่าเขาบอกว่าก็คือสรุปง่ายๆเลยค่ะแม้คุณผู้หญิงสูงวัยแค่ไหนนะคะก็ยังคงมีความต้องการในเรื่องนั้นอยู่แต่ว่าจะเน้นที่คุณภาพมากกว่าปริมาณ
ค่ะ อืม โอ้จริงๆคือไม่จำเป็นต้องแบบว่าโอ้โฮมันเหมือนจะฉ่ำหวานเหมือนยุคเมื่อก่อนๆอะไรเงี้ย
อ่า ถูกต้อง อืม แตกต่างกับคุณผู้ชายไงอันนี้เขาระบุมาเลยนะว่าแตกต่างจากคุณผู้ชายที่เน้นปริมาณ
ความต้องการมันต่างกันอืมนั่นแหละอืม
มากกว่าคุณภาพนะคะเออ ฝากกันไว้แล้วกันยังไงก็เอาใจหน่อยนะอายุมากๆแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะแบบว่าไม่ต้องการนะคนเราต้องการความรักหล่อเลี้ยงเสมอนะคะ
ค่ะ ใช่ อืม ค่ะ
อ่ะ
เอาละนะคะเอาละช่วงหน้านะคะมาอัปเดตเทรนด์แฟชั่นกันดีกว่าและเทรนด์สุขภาพนะคะกับพี่จุ๊บแจงนะคะเดี๋ยวยังไงไปพักกันสักครู่ค่ะ
ค่ะมาแล้วมาแล้ว เออ ค่ะ ค่ะ